มันจะได้คืนไปแช็คน้อง อ้าวเฮียจะกินให้อิ่มๆนะครับ กูไม่ได้ให้มึงมากินซะหน่อยพวกแมงวันนี่เดี๋ยว เที่ยวหน้านี่แม่งเอายาไอ้
หลีกเลี่ยงอ่ะ
อะไรนะ
หลีกภาษีอ่ะ
จ่ายสินบนให้ศาลไงศาลฎีกาด้วยนะผู้พิพากษา ศาลฎีกา พลิกคดีภาษีหมื่นล้าน ศาลเดี๋ยวนี้นี่ อิสลามนี่ด้วย
ตอนนี้ อยู่ที่สุสาน โชตินันทวดี แถวบ้านบึงค่ะ วันนี้มาไหว้อากงกับอาม่า หลุมอื่นสงสัยเข้ามากันหมดแล้ว วันนี้มาไม่กี่เจ้าเอง
ญี่ปุ่น
อ๋อสาเกญี่ปุ่น
มันก็อร่อยดีเนาะ
อร่อยฮะ
นี่เขาไปกินที่ญี่ปุ่นอร่อยติดใจใหญ่
ซื้อมาเลยฮะ
ลืมเติม <laughs> ลืมมองไม่ <laughs> กระดาษเผาแล้ว
อ้าวไม่ติดเหรอ
เอาจุดนี้เรา
ไม่ติด ทำไม
ที่ส่งนี้
โอ้ไม่ติด
เดี๋ยวต้องจุด
ช่วยจุดเลยเอา
เออจุดเลยจุดเลยจุดอันนี้เผาเบิกทางก่อนนั่นแหละ เออเอาอันนี้นำก่อน ปล่อยเลย
บางทีก็ยากเหมือนกันเนาะจุดนี้เนาะ
มันคือปี๊บไม่ได้เจาะรูอะลมไม่เข้า
อ๋อ
ลมไม่เข้ามีส่วน ลมไม่พัดส่งนะครับ ก็เหมือนเตาอะเตาทำไมได้เจาะรูอะ
ถ่ายสมหน่อยขอบคุณนะคะ
ครับ
<laughs> เอาน้อยช่วยหันหน้ามาหน่อย
น้อย
คงไม่เห็นหรอกมั้งยิ้มด้วยสวยด้วย สวยเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ้าวไม่มีเด็กช่วย
มาเดี๋ยวผมเอง
เฮ้ยเอาเลย
ตอนสุดท้ายก็จุดประทัด
ใส่เลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวตู้เก็บให้น้องเขามีถุงมา ไม่ต้องพลุงพลังเหมือนเมื่อก่อนละมีถุง ให้หิ้วเลย
ตะวันหวยออกก็มีแต่ศูนย์เนาะ
ซื้อ5ตัวมันออก05ไม่ได้ขับตัวเดียว
จุดเลยไหมครับเนี่ย จุดเลยไหมครับ
จุดเลยตัวเองมาสิ เร็ว เดี๋ยวหูเดี๋ยวเสียงเข้าหู
มันจะได้ช่วยทะลวงหู
ตกใจ ตกใจเลยอุ๊ย
เร็วหาย
เลขอะไร
ยกไม่ทันเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ